คือบ่โขกลูกขีกลิกวะ เฮ้ย มีตัวครับผม ไปยังวะ อู้ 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 ครับพี่น้องผมสวัสดีพี่น้องป้องไปพี่น้องที่รักในการหาอยู่หากินคือเก่า นะครับพี่น้องพบกันเมื่อนี้สวยๆนะครับพี่น้อง หลังจากบ่ได้มายามจันสลายฝ่าลามือนะครับพี่น้องผมเอ้า เมื่อนี้มายามครับพี่น้องเมื่อมันมันหัวเลิกหัวเปิกมันระบคันมันถือนะครับพี่น้องผม เอ้ายากนำภารกิจหลายอันหลายแนวนะครับพี่น้องผม เอ้าไปลุยไปรุ่นไปเบิ้งน้ำกันครับมันสิหมานหรือไม่ นะครับผม หลังแหลกแหกหมันอยู่นี่ ลันครับบ่ผิดหวัง ว่าแล้วมาลุ้นกันครับผม ว่ามันสิมีตัวบ่ มันลันอยู่แหม่ บัวบัว จะอุ้ย ลันได้ดอก <laughs> มีหอยตัวหนึ่งโอ้ยเอาหอยไว้นี้ เอาพี่น้องหลังนี่ก็ลันไหม เอารุ่นครับผม ลันแล้วลันแล้ว คือบ่โขกลูกขีกลิกวะ เฮ้ย มีตัวครับผม ไปยังวะ อู้ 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 นี่พี่น้อง เป็นปลากระสงอีกแล้วนะครับพี่น้องรุ่นปน รุ่นปนพอดี อู้อู้อู้ อู้ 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 อยู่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  ปล่อยครับ พี่น้อง <laughs> ปล่อยไปครับเพราะว่ามันมันมีลูกนะลูกมันลูกมันลอยอยู่น้ำนี่นะครับพี่น้องผม เอารุ่นโตไหมถ้าเอาโตไหมเอาพี่น้องผม เอาไปรุ่นโตไหมกันนะครับพี่น้องผม ตัวนั้นปล่อยนะครับเพราะว่ามันมีมันมีลูก มันมีลูกเลียนอ้อมอยู่ปากจันนะครับพี่น้อง ไปไปรุ่นหลังไม้ครับผม